อันนี้คือสภาพเตาอั้งโล่ของบ้านนะครับ ที่เป็นแบบนี้เพราะว่า มีการ ใช้งานแล้วก็ยกเก็บใช้งานแล้วก็ยกเก็บ นะครับซึ่ง ภายในเนี่ยยังดีแต่ว่า ตัวฉนวนหุ้มด้านนอกเนี่ยมันหายไปแล้ว นะครับ ก็ วันนี้จะมาทำเตาใหม่ที่จะเหมาะกับการเคลื่อนย้ายแล้วก็เหมาะกับการใช้งานสำหรับที่บ้านนี้นะครับ
เช่นเคยครับ ผมก็ ไปช้อปปิ้งเหล็กเก่าๆที่ร้านขายของเก่าเจ้าประจำ ไปจนเจ้าของร้านเขาจำหน้าได้แล้วนะครับ ก็ไปคัดสรรเหล็กที่ยังขาดอยู่นะครับ ส่วนไหนที่เคยซื้อมาแล้วก็เอามาปรับปรุงอย่างเช่นท่อกลมๆทรงกลมด้านด้านซ้ายนี่ผมซื้อมาก่อนหน้านี้แล้ว นะครับ แผ่นเหล็กก็ซื้อมาก่อนหน้านี้แล้วมีเศษเหล็กๆเหลือๆนะครับเล็กๆน้อยๆก็ไปหา ไปสรรหามานะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ ซื้อเหล็กเป็นเส้นเป็นมือหนึ่งเนาะเพราะว่า ราคามันสูงแล้วก็เราก็ไม่ได้ใช้ขนาดนั้น เราก็ไปหาเศษเหล็กหยิบตัวไหนที่ต้องการใช้ก็หยิบหยิบหยิบมาแล้วก็ไปชั่งกิโล เราก็จะได้เศษเหล็กที่เหมาะกับการทำงานแล้วก็ ไม่ต้องไปซื้อเป็นแบบของมือหนึ่งที่เป็นท่อนยาวๆแล้วมาตัดซอยบางที มันงบประมาณมันก็จะบานปลายเพราะว่าบางอย่างโปรเจกต์ของเราเนี่ยไม่ได้ต้องการแบบว่าความสวยงามขนาดนั้นนะครับ ตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนการเชื่อมนะครับส่วนใหญ่อุปกรณ์ผมผมตัดไว้แล้วนะเป็นแล้วผมก็มาเชื่อมตอนที่อัดวิดีโอก็มาเชื่อม ให้เห็นก็เป็นขั้นตอนการทำงานนะครับมีพัดลมโซลาร์เซลล์ เป็นตัวช่วยนะครับ คอยเป่าควันเชื่อมแล้วก็ให้ความเย็น ตอนทำงานนะครับเพื่อผ่อนคลาย ตัวนี้เป็นโครงนะครับโครงสำหรับตั้ง ตั้งหม้อตั้งกระทะนะครับก็จะใช้เป็นเหล็กกล่องที่เหลือ จากโปรเจกต์อื่นๆนะครับ ก็จะ ค่อยๆเชื่อมนะครับตอนนี้ท่อระบาย ความร้อนยังไม่ได้เชื่อมนะครับวางแผนไว้ว่าจะทำสักสองท่อ เป็นเบื้องต้นก่อนนะครับแต่ ในในขั้นแรกเนี่ยเวอร์ชันแรกลองทำหนึ่งท่อนก่อนเจาะรูหนึ่งรูก่อนแล้วไปทดสอบดูก่อนนะว่าความร้อนมันได้หรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็ใช้ ตัวลูกหมู แบตเตอรี่นะครับที่ไม่ได้ต่อส่วนใหญ่ผมจะใช้เป็นของแบตเตอรี่หมดนะครับ เว้นแต่ว่าไอตัวตัดเหล็กที่เป็น หนาๆเนี่ยผมจะใช้เป็นไฟฟ้านะครับ โอเคหลังจากเจาะผมก็เอาท่อมา มาเชื่อมเป็นการเชื่อมแต้มไว้เฉยๆนะครับเพราะว่า เผื่อรื้อนะเผื่อรื้อเผื่อปรับเวอร์ชั่น
ก็เสร็จแล้วครับเตาหุงต้มถามว่าทำไมถึงทำ ย้ำอีกทีหนึ่ง ที่ผมต้องทำเตาเหล็กอย่างนี้นะครับเพราะว่า เตาอั้งโล่ปกติ ได้ย้ายไปย้ายมานะครับยกไปยกมาสุดท้าย สิ่งที่เกิดขึ้นคือเตาอั้งโล่พังครับ เตาอั้งโล่ปกติที่ที่เราใช้กันอยู่นะครับ มันทนมากนะปกติแล้วนะ แต่เพียงแต่ว่าเราซื้อมาเนี่ยมาใช้เนี่ยเราต้องตั้งอยู่กับที่ จะไม่ไม่พังนะจะไม่พังเลย แต่ของผมเนี่ยด้วยสภาพพื้นที่เนี่ย ผมไม่ได้มีทำโครงการที่จะทำเหมือนเหมือนว่าเป็นชายคาออกมาเพื่อที่จะทำครัวนอกบ้าน นะครับ การเอาเตาอั้งโล่มาตั้งอยู่บริเวณนอกบ้านเนี่ยพอใช้งานเสร็จพอเตาเย็นตัวลง ก็จะยกมาไว้ที่ระเบียงบ้านคล้ายๆนี้ นะครับ ไอ้ยกมามันก็พังนะครับ ก็เป็นที่มาที่ไปทำไมถึงทำเป็นเตาเหล็กดีกว่า นะครับ เพราะมันตอบโจทย์มากกว่า โครงสร้างก็ไม่มีอะไรครับอันนี้เป็นแผ่นเหล็ก แผ่นเหล็กเกรดเดียวกับพวกถังนะครับ ถังน้ำมันที่เป็น ถังใหญ่ๆนะครับ ตัวนี้เป็น เหล็ก ก็หนาเป็นเหล็กไอ้ที่ซื้อจากร้านของเก่ามา เอาไว้เขาเรียกอะไรเดิมทีนะเขาเป็น ตัว หญ้านะครับกำบังหรือตัดหญ้านะครับ ที่เป็นกำบังให้หญ้ากระเด็นเข้าตัวคน นะ ตอนนี้ก็เป็นข้อที่ซื้อจากร้านของเก่ามา ที่เคยรีวิวให้ดูก่อนหน้านั้นแล้ว ส่วนเหล็กก็เป็นเหล็กเหลือนะครับ อย่างที่บอกคือเหล็กเศษเหล็กนะฮะ ก็เอามาประกอบกันเป็นท่อนเหล็กนี้เอามาประกอบกัน นิดๆหน่อยๆนะ เศษแก้ปัญหาเนื่องจากของเดิมเวอร์ชันแรกนั้น มีเฉพาะปากปล่องข้างหน้า ทำให้การหมุนเวียนของอากาศมันมันเป็นไปไม่ค่อยดี ตอนนี้เวอร์ชันต่อไปผมจะตัด ตัดตรงนี้นะครับ ออกไปครึ่งหนึ่งเลย ครึ่งหนึ่งเลย เพื่อให้เขาห้อยลงมาประมาณครึ่งหนึ่ง ตรงนี้ เพื่อกักเก็บความร้อนให้อยู่ข้างใน แล้วก็ด้านล่างก็คือเป็นเป็นปล่องอากาศให้เขาดูดเข้าไป น่าจะได้ตัดถึง ถึงขั้นนี้เลยครับ ประมาณนี้ เห็นไหมเนี่ยยาวเลย ส่วนด้านล่างนี่เอาออกนะครับ ด้านข้างนะ ผมเปิดเปิดรู ปล่องอากาศ ทั้งทั้งทุกด้านเลย ทั้งด้านนี้แล้วก็อีกฝั่งทางนู้น แล้วก็ด้านหลัง ด้านหลังก็เปิดนะครับ ก็ด้านบน อ่า ด้านบนตรงนี้ เพิ่มรูนะครับ เพิ่มรู จากจากเดิมมีปล่องเดียวนะครับ เพิ่มเป็นสองปล่อง นะครับ ตอนนี้ก็ เปลวไฟก็ขึ้นเป็นที่น่าพอใจ ไม่รู้เห็นหรือเปล่า นะ เวอร์ชั่นปรับปรุงล่าสุด เพิ่ม แผ่นกั้น ด้านบนด้วย แผ่นกั้นตรงนี้ด้วย ด้านข้าง ด้านข้าง ด้านบน นะฮะ ก็เอาเฉพาะเหล็กที่เหลืออยู่นิดหน่อยนะ เพื่อที่จะกักเก็บความร้อนให้วน ให้วนความร้อนวนอยู่ภายใน ภายในเตานะครับ เตาเนี่ย ด้านล่างเป็นเตาอยู่แล้ว เป็นไฟ เนาะ ตอนนี้ก็ทดสอบต้มน้ำ เดือดดี นะครับไม่มีปัญหา อันนี้คือเวอร์ชันล่าสุดตัดเหล็กนี่ออกครึ่งนึงอ่าก่อนหน้านี้มันยาวมาถึงนี่เลย ตัดออกครึ่งหนึ่ง ก็ตอนนี้ก็ถือว่า ใช้งานได้ครับ การลม ลมกระทุ้ง เพื่อไม่ให้ความร้อนมันออกออกไปเยอะเกิน ให้ความร้อนมาอบอยู่ภายในบริเวณหม้อบริเวณปล่องนี้อย่างเดียวเท่านั้น